ครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับกับการสาธิต การร้อยยางวง หรือหนังสติ๊กหรือหนังยางที่เรียกกันนะครับ วันนี้เราจะมาสอนแบบ original นะครับ คือการร้อยแบบ ใช้เนี่ยครับ ตุ้งติ้งตุ้งติ้งเนี่ยครับ ขออภัยนะครับถ้าภาพออกมาแล้วไม่ได้สบายตา วิธีการทำนะครับก็คือเอายางมาสองเส้นนะครับ แล้วก็ร้อยเข้าไปในรูอย่างเงี้ยครับ นี่ครับเราทำอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เราไปคล้องนิ้วเท้าเราอย่างนี้ เห็นไหมครับ เนี่ยครับมันจะมีเส้นนี้ครับถ้ามีเพื่อนให้เพื่อนช่วยดึงครับแต่นี่เราไม่มีเพื่อนเราก็ร้อยเองนะครับ แล้วการร้อยก็คือเราเอาใส่ อันนี้ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ดึงเส้นข้างในออกมาก่อน นี่ครับมันจะเป็นอย่างนี้นะ เห็นไหมนะ นี่ครับจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็เอาอันนี้ใส่เข้าไปอีกแล้วก็เอาข้างในดึงออกมา เนี่ย นี่แบบทำตั้งแต่สมัยเด็กๆครับจำได้ก็เลย เอามาทำให้ดูกัน นี่ครับ ถ้ามันมีคนช่วยจับอันนี้มันก็จะลอยได้ไว ถ้าเราใช้มือลอยมันจะช้าอันนี้จะไวกว่า ลอยปุ๊บมันจะเป็นห่วงอย่างนี้ นี่เป็นการลอยแบบนี้ทำให้ดู เข้าใจไหมนะ เอาใหม่นะนี่นะทำงี้นะ อันนี้ นะเอามาหนึ่งเส้นใส่เข้าไป ใส่ไปอยู่ท่อนบนใช่ไหม แล้วมันจะมีเส้นข้างล่างใช่ไหมแล้วเราก็เอามือเราเข้าไปเกี่ยวเส้นข้างล่างแล้วก็งัดมันออกมาให้มันค่อมเส้นบน เนี่ย มันก็จะเป็นอย่างนี้ นะ ถ้าเรามีคนจับมันก็จะลอยไวขึ้น ปกติใช้สองมือ แต่นี่ถ้าเราไม่มีคนจับเราใช้ปากเรากัด กัดแข็งไว้อย่างนี้ วันนี้ได้เหรอ เนี่ยมันจะไวขึ้นเนี่ยทางนี้ เนี่ยนี่ เดี๋ยวครับขี้ปากกัดอยู่ เดี๋ยวเนี่ยอย่างเงี้ย เห็นไหมมันจะไว เราลองใช้ปากกัดอ่ะ เห็นเขาเหรอ เห็นไหมอย่างเงี้ย มันจะได้ไวเราจะได้อย่างนี้ แล้วก็อีกเส้นสุดท้ายเราก็ออกมา เราก็ ร้อยตรงนี้เข้าไป เราก็ดึง อย่างนี้ ถ้าเราอยากได้สวยๆเราก็เอาสีสีมาใส่สลับสีกันมันจะสวย เนี่ยเราก็ได้ยางวงหนังสติ๊กหนังยางของเรานะ เป็นเส้นอย่างนี้แล้วเราก็เอาไปกระโดดเล่นกัน นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่แบบ original เลยนะ ทำมาตั้งแต่เด็กๆอันนี้ทำมาให้ดูกันเอาไว้ดูเป็น สาธิตกันไว้การร้อยยางวงแบบใช้เท้านะครับไม่ได้หยาบคายนะครับจริงๆครับ แถวนี้เขาทำกันอย่างเงี้ยแถวบ้านเนี่ยแถวปากแควสุโขทัยเนี่ย ร้อยกันอย่างนี้จริงๆ สวยงามนะ บาย